น่าจะเป็นผักบุ้งทะเล แต่ว่าแห้งเกรียมมาก เยอะแบบเยอะมาก ดอกแบบสวยเลย อยู่ที่ทะเลนะเพื่อนๆจะมีต้นกระถินหรือว่า
ผักบุ้งทะเล
ใบผักกระเฉดบ้านเรานะแบบเยอะมากเลยแบบเต็มคูที่แบบเหมือนเขาปลูกไว้แต่เขาไม่ได้ปลูกคือมันเกิดเองตามธรรมชาติแบบเยอะมาก เราก็เลยเก็บไปไว้กินกับส้มตำยอดอวบแบบงามมาก
<laughs> 我是个是讲话，伊也太个这个。
这的吗？
嗯，没有你拿个，要死，老不可以吃的。
可以吃吗？这种？
可以，为什么就不可以？泰国也有。
可以吃吗？哎。
ป๊าป๊าอยู่เฉินบอกว่ามันกินได้จริงเหรออยู่จีนฉันไม่เคยเห็นใครเขากินเลยไม่ใช่กินแล้วจะได้เรียกรถโรงพยาบาลนะวะซ่านเราเก็บ